พาไปดูบ้านของคุณลุงปลื้มนะคะ ซึ่งก็เป็นราษฎรในพื้นที่ของอำเภอสะเดาค่ะ มีการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีนะคะ ด้วยการนำพระฉายาลักษณ์และธนบัตรจำนวนมาก มาติดตามผนังบ้านแล้วก็โรงเรือนมานานกว่า 30 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณลุงปลื้มจันทองพูนนะคะ อายุ 71 ปีค่ะ เป็นชาวบ้านโคกพันตัน ตำบลทุ่งหม้อ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลานะคะ ก็มีความจงรักภักดีและศรัทธาชื่นชม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตั้งแต่อายุประมาณ 41 ปี ก็ได้มีการเริ่มสะสมนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ และก็รัชทายาทองค์ต่างๆค่ะ นำไปติดตั้งไว้ตามผนังทุกด้าน แล้วก็ตามโรงเรือนนะคะ ทั่วบริเวณบ้านรวมบ้านทั้งหมดเนี่ย3หลังด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ก็มีการนำธนบัตรนะคะ ชนิด 1 บาท 5 บาท 100 บาท 500 บาท 1,000 บาทค่ะ มีการใส่กล่องไว้หน้าบ้านนะคะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ด้วย ก็จำนวนเนี่ยหลายพันหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณลุงปลื้มเนี่ยบอกว่าได้เริ่มสะสมพระบรมฉายาลักษณ์ โดยซื้อมาบ้าง แล้วก็เพื่อนๆที่ทราบข่าวนะคะ ก็นำมามอบให้บ้าง แต่ไม่ทราบจำนวนค่ะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยนับแล้ว แล้วก็เกิดการนับผิดพลาด ก็เลยไม่ได้นับมาอีกเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของธนบัตรนะคะ ที่นำมาติดตั้งเนี่ยก็ไม่ได้มีการนับจำนวนนะคะ ว่ารวมแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่จงรักภักดีค่ะ บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่แหละก็คือสิ่งที่ทำให้คุณลุงปลื้มมีทุกวันนี้นะคะ